ทราบว่าตอนนี้มีการเตรียมปรับมาตรฐานความหวาน แม่
ค่ะ
มาตรฐานความหวานของกรมอนามัยนี้อยากจะอธิบายกับพี่น้องประชาชนได้ฟังไหมครับว่ามันคืออะไรครับมาตรฐานความหวานนี้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะแบบว่าแอบงงกันว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ความหวานมีมาตรฐานด้วยหรือนะคะ
เอ๊ะ เออ ใกล้ ๆ เดือนกุมภาและ
ต้อง
สิบสี่ กุมภานี้มันจะเกี่ยวกับหวานอะไรอย่างไรหรือเปล่าครับ <chuckles>
ใช่ <chuckles> ค่ะ ถ้าพูดถึงความหวานของความรัก ความหวานของความสุขสดชื่นในครอบครัวเนี่ย
<chuckles> ครับ
หมอต้องขออนุญาตเรียนคุณผู้ฟังเรียนคุณตะวันเลยค่ะว่า
ครับ
เราส่งเสริมให้หวานกันเต็มที่แล้วก็นานๆด้วยนะคะ
อื ม <chuckles>
แต่ถ้าเรากำลังพูดถึงเรื่องของความหวานที่เป็นรสชาติ
ครับ
แล้วก็เป็นรสชาติที่สัมพันธ์กับการมีแคลอรี่
อื
เป็นพลังงาน
มอือ ๆ ๆ
แล้วก็อาจจะมีการสะสมกลายเป็นไขมันด้วย แล้วก็
ครับ
ความหวานแบบนี้เนี่ยตรงกันข้ามแล้วค่ะ
อืม
เราไม่สนับสนุนให้หวานจนเกินไปนะคะ คำว่าจนเกินไปนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมของเราในรูปแบบของอาหารที่เรารับประทานเนี่ย
<chuckles> ครับ ครับ
มันมีความชัดเจนนะคะว่าในอาหารไทยที่แสนอร่อยนั้นเนี่ย
อือฮึ
พวกเราก็ถูกส่งเสริมให้คุ้นชินกับรสชาติหวานกันมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ
อืม อือฮึๆ ๆ
จนกระทั่งหลายๆคนก็ติดรสชาติหวาน
ครับ
และยิ่งเรามีความรู้ในเรื่องของโภชนาการมากขึ้นเท่าไหร่
ครับ
เราก็ยิ่งมองเห็นปัญหาอันเนื่องมาจากความหวานที่เป็นแคลอรี่เหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืมครับ
ความหวานเนี่ยนะคะทำให้คนเราเนี่ยโอ้โหเกิดพุงนะคะ มีพุงหมาน้อยตั้งแต่อายุยังไม่มากนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ทำให้หน้าเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยเป็นสิวเป็นอะไรง่าย
อืม ครับ
สารพัดสารพันปัญหาความหวานรวมถึงการที่เขาจะไปทำอันตรายกับอวัยวะของเราด้วยนะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นความหวานที่เป็นแคลอรี่นั้นเราต้องการที่จะจำกัดเขา
อืม
ต้องการที่ทำให้คนเราเนี่ยเรียนรู้
ครับ
รสชาติที่ดีในรูปแบบที่หวานน้อยลงกว่าเดิม
ครับ อือฮึ
โดยหลักการนะคะ
ครับ
หวานที่ดี หวานที่ปลอดภัย คือหวานที่น้อยกว่ารสชาติเดิมที่เราคุ้นชินประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ
อื
ตรงนี้ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหวาน
ม มาตร
หวานที่
หวานปกติ
<chuckles> หวานปกติเท่ากับหวาน
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อ นี่ นี่กำลัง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 มีความสงสัยอยู่ครับท่าน
เดิมทีถ้าเราเคยกินหวานหนึ่งร้อย
ท่านอธิบดีว่าเออความหวานของแต่ละคนบางครั้ง
อ่าค่ะ
เอ๊ะ มันจะเทียบด้วยรสชาติในปากของแต่ละคนเนี่ย <tsk> มันไม่เหมือนกันน่ะบางที
ไม่ค่อยเท่ากันหรอกค่ะไม่ค่อยเท่ากัน
เออใช่ ๆๆ ใช่ครับ อย่างเงี้ย
แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่
อื
นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในสังคมไหนที่
ม ๆ
หรือว่าช่วงเวลาไหนยุคไหนกลุ่มคนไหนที่กินหวานเยอะๆเนี่ย
ครับ ๆ
เอ่อ เครื่องดื่มของเขา อาหารของเขาเนี่ย
อืม
รสชาติมันจะแบบพอดีสำหรับคนที่ใกล้เคียงกัน จะมีคนส่วนหนึ่งเล็กๆที่จะต้องเติมมากกว่านั้น
อืมอือๆ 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 ๆ
หรือขอลดลงกว่านั้น
อืม อืม ๆอือฮึ
นะคะ แต่ถ้าเราพูดกันง่ายๆกลมๆก็คือเคยกินหวานแค่ไหนเนี่ยขอให้ลดลงกว่าเดิมสักครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
หวานที่ปลอดภัยสำหรับคุณหวานที่ดีกว่าสุขภาพสำหรับคุณมากยิ่งขึ้น
หวานที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
คือหวานที่ลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ
อ๋อ ดังนั้นเหมือนกับ อะ สมมุติว่าครอบครัวผมนะครับมีอัตราการปรุง อ่า พุ สมมุติว่ามีอาหารสัก หนึ่ง เมนูนะครับ เติมน้ำตาลเข้าไปเท่าไร
ค่ะ
ลดลงครึ่งหนึ่ง อย่างงี้ไหมครับ?
ทำนองนั้นเลยนะคะ
อ
เช่นเดียวกับน้ำหวานในโรงอาหารเนี่ยค่ะ
ื ม
สมมติเราเดินเข้าไปในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนมีโรงอาหารที่ขายน้ำดื่มน้ำ
อืม ๆ ๆ ๆ ครับ ครับ ๆ
น้ำหวานต่างๆอยู่ หรือแม้แต่น้ำอัดลมเป็นขวดๆนี่แหละค่ะ
ครับผม
หรือว่าร้านเครื่องดื่ม ร้านกาแฟตามปั๊มน้ำมันเนี่ยค่ะ
ครับ
เวลาที่เราสั่งว่าหวานปกติเนี่ย มันจะมี มันจะมีสเกลของเขาอยู่ประมาณนึง
อื
นะคะ แต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย
ม
เราต้องการจะรณรงค์ว่า เออ ต่อไปนี้หวานปกติคือหวานครึ่งหนึ่งของเดิม หวานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของเดิม
อืม
ส่วนใครที่อยากจะกินหวานเท่ากับเมื่อวานนี้เนี่ย เขาก็ต้องไปบอกเขาว่าขอเติมหวานเป็นพิเศษ
อือฮึ
ซึ่งกระบวนการทางนี้ค่ะ
อืม ครับ
มันจะมีผลทางจิตใจนะคะ
อือฮึ
ไม่มีใครอยากจะไปทำอะไรที่มันดูยุ่งยากซับซ้อนขึ้น
ครับ
เขาจะได้มีโอกาสเข้าถึงสิ่งที่หวานน้อยลงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม ๆ
แล้วก็คุณตะวันและคุณผู้ฟังคะ ทราบไหมคะว่าถ้าเราอยู่กับเมนูที่หวานน้อยลงครึ่งหนึ่ง
ครับ อือฮึ
สัก สิบสี่ วันเท่านั้นล่ะค่ะ
ครับ
ลิ้นของเราประสาทสัมผัสของเราเนี่ยจะมีการปรับตัวใหม่ แล้วก็จะเริ่มรู้สึกได้ว่า
อืม
เออ อันนี้แหละ อันนี้แหละคือความปกติของเราจริงๆ
อื
นั่นหมายความว่าในแต่ละวัน
ม
แต่ละวัน แต่ละมื้อของเรา เครื่องดื่มแต่ละแก้วของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เราได้รับน้ำตาลเข้าไปลดลงครึ่งหนึ่ง
อืมอือ
จากเดิม
ๆ ๆๆ
เออซึ่งตอนนี้เนี่ยปัญหา NCD ที่มัน
อืม
เอ่อ รบกวนชีวิตทั้งเด็กๆ จนกระทั่งถึงผู้ใหญ่หรือแม้แต่สูงอายุเนี่ย
ครับ
พอหวานลดลงครึ่งหนึ่งอ่ะ NCD ก็จะกล้ำกลายเราได้น้อยลงกว่าเดิม
อืม
อีกเกือบครึ่งเหมือนกันค่ะ
อะฮะ NCD เนี่ยโรคที่ เอ่อ ในกลุ่ม NCD ก็คือท่านผู้ฟังครับ ก็คือจากตัวเราเองทั้งนั้นนะครับ <laughs> จากตัวเราเองทั้งนั้นไม่ติดต่อ
ใช่ โรคที่ไม่ติดต่อ ไม่ติดต่อแต่เรื้อรังเหลือเกิน
เออ
แล้วก็เกิดจากเอ่อ
เออ
นิสัยในการบริโภคของเรานะคะ
เออ นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน เดี๋ยวนี้เด็กๆเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุน้อย
อาๆ ๆ ๆครับ
นะคะความดันโลหิตสูง
ๆๆอืม
เด็กๆก็เป็นกันตั้งแต่อายุน้อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆของเราเนี่ยอ้วนขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อื ม ๆ ๆ ๆ ครับ ๆ นี่แหละครับ ก็เลยมีความจำเป็นว่า เอ่อ ตัวมาตรการเนี้ย ความหวาน มาตรฐานความหวานใหม่เนี่ย มันก็จะน่าส่งผลต่อไปในอนาคตกับ อ่า ผู้ที่บริโภคความหวานที่ลดลงจากเดิม หวานปกติเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่าง ๆ เหล่าเนี้ยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
และกรณีแบบนี้ เราจะไป เขาเรียกว่า <tsk> แหม กว่ามันจะ อ่า สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน หรือคนไทยทุกคนเนี่ย มันก็จะต้องเป็นการนำร่องเพื่อให้เห็นถึงมาตรฐานตรงนี้ เราได้ไปร่วมไม้ร่วมมือกับหน่วยงานไหน หรือพุ่งเป้าไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก่อนด้วยไหมครับ?
ค่ะ ต้องเรียนค่ะว่ากว่าจะถึงวันนี้เนี่ยกรมอนามัยทำการทำงานมาพอสมควรนะคะ
อืมนะครับ
เราเริ่มกันตั้งแต่ปี โอ้ จะว่าไปแล้วประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
อืม ครับครับ
นะคะ เราเริ่มมีการวางแผนวางทิศทางของนโยบาย หวานน้อยสั่งได้นะคะหลายๆท่านจะเห็นได้ว่าเวลาไปตาม
ครับ
เอิ่ม ร้านอาหารหรือว่าร้านที่ขายเครื่องดื่ม
ครับ
เราก็จะแบบเริ่มมีเหมือนป้ายปักเอาไว้ว่าหวานน้อยสั่งได้แปลว่าในเมนูปกติเขาเนี่ยต้องการหวานน้อยเขาจะมีจัดบริการให้
อืม ๆๆๆอา ครับผม
ซึ่งใหม่ๆนะคะ เราก็แอบโดนร้านเครื่องดื่มต่างๆ ตาขวางใส่นิดหน่อยเหมือนกันนะคะ
<chuckles>
ก็คงจะขายได้เหรอจะมีคนสั่งเหรอหวานน้อย
เออ เออ
อะไรทำนองเนี้ยนะคะ
เออ อะฮะ
แต่ปรากฏว่า โอ้โห ตรงกันข้ามค่ะ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของเรา
ครับ
เอิ่ม มีแฟรนไชส์เครื่องดื่มเนี่ยเข้ามาร่วมกับกรมอนามัยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืมครับ
เอ่อ สุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อ มีอยู่มากกว่า สองหมื่นห้าพัน สาขาของ ยี่สิบเจ็ด แบรนด์
อื
แล้วก็ปรากฏว่าที่เคยกังวลว่า
ม
เอ๊ะ จะขายได้ไหมเนี่ย
ครับ
สิ่งที่น่าดีใจเหลือเกิน น่าภูมิใจคือคนไทยร้อยละเจ็ดสิบห้า สั่งเครื่องดื่มหวานน้อยนะคะ ณ เวลานี้
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
อ๋อ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจมากเลย
<laughs> ถูกต้องเลยท่านอธิบดี
ค่ะ
อา ผมเข้า
ค่ะคุณตะวันด้วยไหมอะคุณตะวันด้วยไหมอืม
อาอย่าง ถูกต้องเลยครับ ผมเข้าไปเขาก็จะถามเลย เอาเท่าไร เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อา
อา เราก็ลดลงไปเรื่อย ๆนะครับ
ค่ะ
ตอน รตอน
ดีงาม
ตอนแรกก็ ห้าสิบ อา ลดลง
ค่ะ
ห้าสิบ ตอนนี้เราก็ลดลงเหลือแค่
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าอา
แล้วอายี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้
น่ารักที่สุด
ตอนนี้กาแฟเราก็ไม่ใส่ กา กาแฟตอนเช้าไม่เติมน้ำตาลแล้ว
ไม่ใส่น้ำตาลแล้ว
อะไร ก่อนหน้านี้โอ้โฮ
ค่ะ
เหมือนทรมานมากเลยนะครับท่านอธิบดีนะครับ ในการที่จะค่อย ๆปรับตัวเองเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าแป๊บเดียวจริง ๆ อย่างที่ท่านอธิบดีบอกอะ
แป๊บเดียวจริงๆค่ะไม่เกิน
ไม่ถึง
สองสัปดาห์ทุกอย่างดีขึ้นเลย
ใช่ครับไม่ถึง ไม่ถึงสิบ วัน เรารู้สึกว่าเราเริ่มคุ้นชิน
ค่ะ
เราเริ่มคุ้นชินในการดื่มกาแฟดำในตอนเช้า
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเลย อ่า เราจะไปทานกับ อ่า ไข่ดงไข่ดาว หรือไข่ต้ม หรืออะไรแค่เนี้ย มันก็ได้แล้ว
ค่ะเอาอยู่ได้
ในมื้อเช้าเบา ๆอืม
ค่ะใช่ อุ๊ยต้องขอบคุณคุณตะวันมากเลย
ดัง
เป็นตัวอย่างที่ดีงามนะคะ แล้วหมอแอบเล่าต่อเลยค่ะว่า
ครับ เชิญครับ
เรา เราไม่ได้จัดการเฉพาะกับร้านนะคะ
อือฮึ
ไม่ได้ขอความร่วมมือสำหรับร้านเหล่านี้เท่านั้น
ครับ
เรายัง เอ่อ เดี๋ยวนี้อาหารที่มีการสั่ง delivery ก็เยอะขึ้นถูกไหมคะ
อืมครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความร่วมมือกับ
ๆ
ไลน์ แมน ที่เขามีการ
อืม
deliver อาหารตามสั่งเนี่ยค่ะ
อืม ๆ ๆ
ในเมนูสั่งออนไลน์เนี่ยให้มีการติ๊กหวานน้อยได้ด้วย
ติ๊กหวานน้อย อาเห็นอยู่ครับ
ค่ะ ปรากฏว่าปรากฏว่ามันมีการสั่ง
ๆครับ
เอ่อ หวานน้อยเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เป็นร้อยเท่าอะค่ะ
อื้อฮือ
คืออันนี้ก็เป็นความภูมิใจร่วมกันนะคะ ต้องขอบคุณไลน์
ครับ
แมน แล้วเราก็แอบ แอบดีใจกับกันและกันไปแล้วนะคะฉลองกันไปแล้วว่า
ครับผม
ฉลองกันด้วยเครื่องดื่มหวานน้อยค่ะว่า ชโย เราประสบความสำเร็จ
<laughs> ประสบความสำเร็จจริง ๆอืม
ค่ะ มันไม่ได้กระทบยอดขายเลยค่ะ
ๆ ๆ
ในทางกลับกันคือขายดีขึ้นกว่าเดิม
อืม ๆ ๆ
เพราะคนที่ดื่ม คนที่บริโภคเขารู้สึกสบายใจกับสุขภาพของเขามากขึ้น
ครับ ครับผม
และความสำเร็จตรงนี้นะคะ เราก็แบบอดรนทนไม่ได้
อือฮึ อืม
เราเอาเรื่องนี้ไปเล่าสู่กันฟังในเวทีโลกหมอไปเองเลยค่ะ วันนั้นจำได้
อืม อือครับผม
มันเป็นเวที เอ่อ เอ่อ World Health Assembly สมัชชาสุขภาพโลกค่ะ
อือฮึ ครับ
เอิ่ม ซึ่งปีที่แล้วนี่เองค่ะ หมอก็เข้าไปประชุมกับเขา แล้วก็ไปจัดกิจกรรมพูดถึงเรื่องของ Time to Act on Sugar ก็คือถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจัดการกับ
ครับ
เอิ่ม อาหารหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะเกินไปแล้วก็ไปเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องของกลไกหวานน้อยสั่งได้
อือฮึอือฮึ ครับผม อื
แล้วก็รวบรวมผลงานความสำเร็จซึ่งอยู่ในรูปวิจัยเนี่ย
ม
เราได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสารระดับนานาชาตินะคะ เป็น Lancet Regional Health ของ
อือฮึ
Southeast Asia
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ไม่ใช่เขาทำให้คนไทยสุขภาพดีนะคะ
อืม ครับ
การ การมีกระบวนการเหล่านี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่นานาชาติเนี่ยได้เรียนรู้จากเรา แล้วก็ยอมรับเราด้วย อันนี้ขออนุญาตอวดสักนิดเถอะค่ะในความเป็นคนไทยนะคะ
อืม แหม ยินดีให้อวดเลยครับ เพราะจริง ๆ เราอยากด
ค่ะ
เรา เรา เรื่องราวดี ๆ แบบเนี้ยมันควรจะนำเสนอให้กับผู้ฟัง หรือว่าคนไทยทุก ๆ คนได้รับทราบไปด้วยนะครับ บางทีไม่รู้ว่าในเวทีโลกของเขาเนี่ยนะครับ เขาอาจจะมีมาตรฐานหนึ่ง เรามีมาตรฐานแบบนี้ แล้วสามารถไปโชว์เขาได้ว่า จริง ๆ เราลดความหวานแบบนี้ลงไปได้ แล้วคนไทยให้ความร่วมมือจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้องอวดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
อืม
ตะกี้ที่เล่าให้ฟังถึงเรื่องโครงการที่เราร่วมกันกับ ไลน์ แมน
ครับ
ในการที่จะหวานน้อยสั่งได้เนี่ยค่ะ
ครับ ๆ
เรา เราคำนวณแล้วนะคะ เราสามารถลดการใช้น้ำตาลลงไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันนะคะในสอง
อื้อฮ
ปีที่ผ่านมา
ื อ
น่าดีใจนะคะชาวไร่อ้อยอย่าเพิ่งโกรธหมอนะคะ
อืม
เราก็ยัง
<laughs>
ยังหวังว่าอ้อยและน้ำตาลจะถูกนำไปใช้ในอุต่สาหกรรมอื่นๆที่เป็นประโยชน์เช่นกัน
อ้อยยังขายได้อยู อา ครับ ครับ
นะคะค่ะ
ครับ ครับ คุณหมอครับ อันนี้ผมถามทั้งส่วนตัวด้วย แล้วก็รวมถึงคนฟังคนอื่น ๆ ที่มักจะชอบบริโภค อ่า น้ำผลไม้
ค่ะ
อา ตัวน้ำผลไม้เนี่ยบางทีมันมองไม่เห็นว่า เอ่อ น้ำตาลมันอยู่ที่เท่าไร หรืออาจจะมองแค่ข้างขวด หรือขวดที่เป็น อ่า น้ำผลไม้คั้นสดที่ขายตามท้องตลาดต่าง ๆ เหล่าเนี้ยนะครับ ผมก็เชื่อว่าบางเจ้าก็มีการผสมน้ำเชื่อมน้ำตาลไปบ้างนะครับ
ค่ะ
หรือบางเจ้าอาจจะเป็นน้ำผลไม้คั้นสดเห็นกันตรง
ค่ะ
ๆ จะ ๆ กันตรงนั้นเลย เอ๊ะ ความหวานในแบบเนี้ยนะครับ มันส่งผลต่อ อ่า เขาเรียกว่า อ่า ร่างกายของเรามากน้อยแค่ไหน เพราะบางคนก็บอกว่า อุ๊ย ความหวานของผลไม้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่จะดีนะ อา
ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
นะครับประมาณเนี้ย ครับผม
จริงเลยนะคะ ใน ในผลไม้เองมีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบมากน้อยแล้วแต่ชนิดของผลไม้นะคะ
อือฮึ
อ่า อย่างกรณีของน้ำส้มนะคะน้ำน้ำนางเอกของเราใช่นะคะ
น้ำส้ม อา
ก็จริงๆเขาก็มีความสดชื่นจากวิตามินซี มีคุณค่าของ
ครับ
เอ่อ เกลือแร่
ครับ
อื่นๆ แล้วก็วิตามินตัวอื่นๆปะปนอยู่ซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
ครับ อืม ครับ
การดื่มน้ำส้มเนี่ยสร้างความสดชื่นให้ทั้งจากน้ำตาล แล้วก็จากวิตามินซีต่างๆ ที่ได้
อืม ๆ ๆ
เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ครับผม
แต่ แต่
แต่อา
ถ้าหากว่าเรา มองเห็นเขาเป็นน้ำนางเอก แล้วก็หยุดยืนหยัดในความเป็นนางเอกในปริมาณที่มากเกินไป
อืม อือฮึ
น้ำส้มนั้นเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาต่อสุขภาพมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์ได้ คือถ้าจิบเป็นบางครั้งในปริมาณประมาณหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้บ่อยนัก
อืม
อันนี้ได้ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นประโยชน์
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าจะต้องรับประทานส้มอยู่เสมอๆ ขออนุญาตเสนอให้เลือกรับประทานทั้งกากทั้งใย
อื
อันนี้เราจะได้ประโยชน์คุ้มค่าที่สุดในความหวานที่อุตส่าห์รับเข้าไปแล้ว
ม
ก็ได้กากใยได้ไฟเบอร์เข้าไปด้วย
อืม อือฮึ อือฮึครับ
นะคะ
ๆ
ถ้าเป็นนักโภชนาการตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
ครับ
จะไม่แนะนำให้คั้นน้ำผลไม้ดื่มนะคะ
ครับ
เราจะแนะนำให้ดื่มให้ให้รับประทานผลไม้ทั้งผล
อืมอือฮึครับ
มากกว่า นะคะแล้วก็ในผลไม้ที่รสชาติหวานมากๆ มีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบสูงๆ เช่นองุ่นนะคะ
ครับ
และอื่นๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีเอ่อเรียกว่า เอ่อปริมาณที่เหมาะสม
อืม
เป็นแนวทางด้วย ไม่ได้แปลว่าอ๋อส้มมีประโยชน์ก็โอ้โหส้มวันละสองโลอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ถูก
อื มอือ
นะคะไม่ไหวเหมือนกัน
ๆ ๆ อืม
ก็รับประทานส้มจนเป็นโรคจากการที่น้ำตาลสูงเนี่ยเราก็เจอกันอยู่เป็นระยะระยะได้นะคะ
ถ้ากรณีแบบนี้เราก็จะใช้มาตรฐานความหวานที่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างยากกับกลุ่มน้ำผลไม้แบบนี้ใช่ไหมครับ?
คือถ้าน้ำผลไม้คั้นสดเนี่ยค่ะ
อือฮึ
โดยธรรมชาติแล้วรสชาติของเขาจะหวานค่อนคือบางบางชนิดก็จะค่อนข้างหวานหรือหวานมากนะคะ
อืมอือฮึ ๆ
แต่คั้นจะไปตัดรสของเขาด้วยการเติมสิ่งอื่นใด
อือฮึ
ก็ก็คงจะต้องเอ่อเรียกว่าดูแลความรู้สึกของคนดื่ม
อืม
แต่หลายๆท่านก็พบว่าการผสมน้ำโซดา
อืมอือๆเจือ
ก็จะทำให้รสชาติที่ แปลกใหม่แล้วก็สดชื่น
อา อา
ได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือเจือจางความหวานนั้นลง
อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ
ด้วยน้ำโซดา
ื ม อื
นะคะ หรืออาจจะเป็นเอ่อถ้าเป็นน้ำเปล่า
ม ๆๆ
หรือว่าน้ำมะนาวอะไรเหล่านี้ก็อาจจะมีการปรุงแต่งได้อีกนิดนึง
อือฮึ ครับ
แต่มันก็จะไม่ใช่น้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะคะ
อืมอืม
แต่น้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่เครื่องดื่มแนะนำ <laughs> ในปริมาณมากๆนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
<laughs> อาอา กรณีอย่างที่ อ่า คุณหมอได้แนะนำให้ผสมกับโซดาไป ก็ ก็ ก็ถือว่าเป็น เป็นการปรับมาตรฐานความหวานใหม่ของ ของน้ำผลไม้ อย่างงี้ถูกต้องไหมครับ
เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ
สามารถไหมครับ? ทางเลือกหนึ่งอา
แล้วหลายคนก็มีแบบเอาน้ำส้มไปผสมกับกาแฟ
อาๆๆอา
ก็เป็นเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งเก๋ๆขึ้นมาได้ หรือน้ำมะพร้าวผสมกาแฟหลายท่านคงเคยเห็น
ครับ อืม ก็ไม่ได้ไปดื่ม
นะคะ
อ่า น้ำผลไม้หรือน้ำมะพร้าว น้ำส้ม หนึ่งแก้ว
ปริมาณมากๆอา
อาปริมาณก็ลดลง
ใช่ค่ะ
อาผสมกับกาแฟไปอีก
ใช่ค่ะ
น อา มันก็ลดความหวานลง
ลดความหวานลง
ให้กับร่างกายลง อา
ค่ะ แต่ แต่อย่างนี้อะค่ะ คุณตะวันคะคุณผู้ฟังคะ
ครับ
หมอก็ไม่ได้แบบ อื้อฮือ ตั้งอกตั้งใจจะต้องลดความหวานกันสุดขีดอย่างเดียว
อือ ๆ ๆ ๆครับผม
หมออยากจะชวนมองถึงประโยชน์ต่อสุขภาพในองค์รวมด้วย
อื
นะคะ อย่างกรณีของน้ำโซดาที่ผสมเนี่ยค่ะ
ม ครับ
หลายท่านก็จะชอบเหมือนกับที่ชอบน้ำอัดลมนั่นแหละ เพราะมันมีความซ่าความสดชื่นนะคะ
อื ม <chuckles> ครับครับ
แต่ว่าในน้ำ น้ำโซดาหรือน้ำอัดลมเนี่ยมันมีแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายอยู่ในน้ำ
อื
แล้วก็ทำให้น้ำนั้นมีความเป็นกรดขึ้นมานิดนึง
ม ครับ
ในความเป็นกรดนิดนึงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดฟันผุได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อื
แล้วก็อาจจะทำให้หลายๆท่านที่มีปัญหา
ม
เอ่อ มี เอ่อ กรดเกินในกระเพาะอาหารอยู่แล้ว
ครับ
มีแก๊ส มีปัญหาท้องอืดเนี่ยจะรู้สึกอืดท้องมากขึ้นด้วยนะคะ
อื ม อืม
เช่นเดียวกับเรื่องของการดื่มกาแฟ
ครับ
กาแฟที่ดื่มในปริมาณประมาณหนึ่ง
อือฮึ
พอเหมาะนะคะ
ครับ
วันละถ้วยที่ไม่เข้มข้นจนเกินไป
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ เอ่อ เอิ่ม ในบรรดานักสุขภาพทั้งหลายก็ยอมรับได้
อืม
แต่ถ้าเราต้องการจะจาง เจือจาง น้ำหวาน น้ำผลไม้ด้วยการดื่มกาแฟ
ครับ
เยอะๆๆๆเลย ก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบจากคาเฟอีน
อื
ด้วยอีกนั่นแหละค่ะ
มอืมอือ
แล้วก็จากเดิมทีสมมติว่าดื่มเคยดื่มน้ำส้มหนึ่งแก้ว แล้วพอเราขอให้เป็นหวานน้อยหวานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็เลยเอาน้ำส้มหนึ่งแก้วนั้นมาแบ่งเป็น เป็นสองส่วน แล้วก็ดื่มกาแฟเพิ่ม
อืม อืมอือ
<laughs> เพื่อให้ได้น้ำส้มครบหนึ่งแก้วในเหมือนเดิม
ๆ ๆ เหมือนเดิม
อันนี้ก็จะ จะฟังแล้วจะไม่มีประโยชน์นะคะ
<chuckles> เอ๊ะแปลก ๆเนาะ <laughs>
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้มองเห็นภาพรวมในการบริโภคของตัวเองด้วยนะคะ
เออ ครับ ครับๆ เอ่อ คุณหมอครับ สุดท้ายนี้อยากจะบอกกล่าวกับ อ่า ทั้งผู้ฟังตอนนี้นะครับ ประชาชนที่เป็นผู้บริโภค รวมถึงร้านค้าต่าง ๆ ที่อยากจะเนี่ยแหละครับ ปรับมาตรฐานความหวานของอาหาร เครื่องดื่มของเขานะครับ เพื่อที่จะ อ มาสนับสนุนโครงการของทางกรมอนามัยที่จะปรับมาตรฐานความหวานใหม่จากปก หวานปกติเป็นหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้อย่างไรครับ เชิญเลยครับท่านครับ
ค่ะ สำหรับ เอิ่ม ความรู้สึกแรกคือต้องขอขอบคุณนะคะ หลายๆแบรนด์นะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมมือกับกรมอนามัย เอ่อ ยอมเรียกว่ามีความยอมเสี่ยงในการที่จะมาเป็นต้นแบบกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
เอ่อ บางจากรีเทล
อือฮึ
เอิ่ม หรือว่าปตท.
ครับ
นะคะ บางจากเขาก็จะมีอินทนิน ปตท.ก็จะมีคาเฟ่อเมซอนนะคะ
อเมซอน ครับ
ซี พี ออล เขาก็มีออลคาเฟ่ มีคัดสรร มีเบลลินี่
ครับ
หรือแม้แต่ แบล็คแคนยอน เองนะคะ
อือฮึ
หรืออินเตอร์คอฟเนี่ยค่ะ
อือฮึ
พี ที จี ซึ่งเป็น เอ่อ เจ้าของกาแฟพันธุ์ไทยนะคะหรือกาแฟชาวดอยเหล่านี้น่ารักมาก
อืม เอาง่ายๆกาแฟใน กาแฟใน ในปั๊มน้ำมันต่าง ๆ เหล่าเนี้ย อา ร่วมโครงการหมดแล้วล่ะอืมครับ
ค่ะก็สมัครใจมาช่วยกันใหญ่เลยยอมเป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นต้นแบบที่ประสบความสำเร็จด้วย
ครับ
ต้องขอขอบคุณ เพราะว่าท่านกำลังช่วยกันสร้างสังคมที่ลดความหวานที่เป็นปัญหา
ครับ
แล้วก็ความหวานที่เป็นปัญหาอันเนื่องจากโภชนาการเกินนี้เนี่ย
อือฮึ
จะไปเพิ่มความหวานในชีวิต
อืม
เป็นความสุขจากสุขภาพที่ดีขึ้น
อืม อือฮึ
ของทุกๆคน
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ ต้องขอขอบคุณแล้วก็เชิญชวนทุกท่านค่ะ
อือฮึ
อย่าปล่อยให้ เอ่อ พี่ๆบริษัทกาแฟเหล่านี้เนี่ยเขาเอ่อเตรียมการเก้อนะคะ
<chuckles> ครับ
ช่วยกันเดินหน้าเข้าสู่โครงการนี้ แล้วก็ทำให้ เอ่อ เรื่องราวของความหวานปกติที่เป็นความหวาน เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดิมนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ
อือฮึ ครับ ครับ ผมว่าถ้าได้ เอ่อ เห็นผลอย่างชัดเจนน่ะ ปรับจากตัวผู้บริโภคเนี่ยแหละ มันจะง่ายสุดแหละนะครับ เข้าไปร้านอาหารต่าง
ค่ะ
ๆ เข้าไปร้านเครื่องดื่มต่าง ๆ ลดปริมาณความหวานจากเดิมปกติลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ นะครับ
ค่ะ
แค่เนี้ยนะครับ ไม่ต้องมีป้ายโครงการมาติดป๊ะไว้ที่ร้านของคุณ แต่คุณเองอะสามารถที่จะกำหนดชีวิตของตัวเองได้ว่า ลดความหวานจากการบริโภคในแต่ละวัน แต่ละวันลงตามที่ท่าน เอ่อ คุณหมอได้บอกไว้เมื่อสักครู่เนี้ย มันจะ มันจะทำให้โครงการเนี้ยสามารถที่จะเดินไปได้โดยธรรมชาติเลยแหละนะครับ
ดีเลยค่ะเราอยากจะปลดปลดป้ายรณรงค์เหล่านี้ออกเร็วๆเลยค่ะแต่ว่าเราจะปลดก็ต่อเมื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยได้กลายเป็นพฤติกรรมบริโภคของคุณผู้ฟังของประชาชนคนไทยทุกๆคนแล้วนะคะรอวันปลดป้ายนั้นค่ะ
อืมนะครับ อืม อา อืม ครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมด้วยว่า โอ๊ย หลังจากที่ลดความหวานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เชื่อว่าในอันดับต่อไปเดี๋ยวจะลดความหวานเหลือ ห้า อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเนี่ยนะ เรามาตาม เอ่อ เขาเรียกตาม ตามความคืบหน้าหรือความก้าวหน้าของโครงการนี้กันต่อเนื่องนะครับ คุณหมอครับ นะครับ
ค่ะคุณตะวันเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
วันนี้ต้อง ยินดีเลยครับ พร้อมร่วมโครงการเลยครับ นะครับเอาละครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับ แพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ครับ อธิบดีกรมอนามัยครับ ที่ได้มาพูดคุยกับทางรายการของเรา ขอบพระคุณท่านมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ